ขีดแล้วเท่าไหร่ดีล่ะ <laughs> ขีดแล้วเท่าไหร่นี่ คืนนี้เย็บแผลอีกไหม เมื่อคืนตดจริงไหมคะ จริงค่ะ ถามจริงก็ตอบจริง บอกว่าขอบคุณคนสวยที่ได้ในทุกคืนไม่มีอ่อมเลย คนดูไม่มีผิดหวังเลยผลงานคนสวยเสมอต้นเสมอปลายตลอดขอบคุณนะคะ พี่อิงดาว ขอบคุณครับ <laughs> เดี๋ยวก็ถึงแล้วครับ เดี๋ยวก็ถึงแล้ว ใช่ถูก ของแท้ เรามอบความสุขเราก็ต้องอยากเห็นทุกคนมีความสุข ไม่ขออะไรหรอก ขอให้คน มีรอยยิ้มไปเวลา เจอหนูหรือได้มาดูหนู ให้มีรอยยิ้มกลับไปก็โอเคแล้วพอแล้ว <laughs> โอ้ไม่เป็นไรค่ะพี่เข้ามาคุยเข้ามาเป็นกำลังใจกัน เข้ามาพูดคุยกันได้ไม่ต้อง ใช่ครับ <laughs> อืม ไหวแล้วจนเหนื่อย เวลานอนค้างคืนที่อื่นอะ หนูว่าทำไมถึงชอบแบบอยากกลับบ้านรู้ไหมแบบถ้าแบบ ไม่ไกลบ้านมากไงทำไมต้องชอบอยากนอนบ้านเพราะว่าเวลานอนที่อื่นแล้วคือนอนไม่เต็มอิ่มอะ เหมือนเรานอนไม่เต็มอิ่มอะเหมือนแต่เราแวงเวลาแบบ ต้องตื่นอะ นึกออกไหมทุกคน หนูอยากแบบให้มีแบบรีสอร์ทโรงแรมที่มันแบบว่า เออเปิดกลางวันก็ก็ได้เป็นแบบราคาเต็มอะไรอย่างเงี้ย เป็นแบบโอ้ขอบคุณครับ อันนี้คือแบบ ต่อให้เราเข้าตีสี่ตีห้าใช่ไหมก็แบบ จะต้องออกเที่ยงแต่ถ้าเราเรา check out late อย่างเงี้ยก็จะเสียบ้างชั่วโมงละร้อยชั่วโมงละร้อยอันเนี้ยเราแบบโอเคนะแต่ว่า ทำไมแบบว่าคือกลางคืนเราไม่ได้เราไม่ได้เปิดไงเรามาเปิดตอนเช้าเงี้ยเราแบบทั้งวันน่ะ ทั้งวันน่ะ เป็นแบบคิดเป็นแบบเต็มวันนะอยากให้มีแบบรีสอร์ทหรือโรงแรมที่เป็นแบบนั้นน่ะ นึกออกไหม คือออกได้อะสมมติหนูเข้าตีสี่ตีห้าใช่ปะ ออกได้สักประมาณ ห้าโมงเย็นเนี่ยเนี่ยนอนกลางวันอย่างเงี้ยหนูอยากให้มีรีสอร์ทหรือโรงแรมแบบนั้นน่ะ อันนี้คือเราเข้าแบบตีสี่ตีห้าก็ต้อง ก็ต้อง อุ้ย เก้าเก้าเก้า